สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จะพามาชมกับนี่ฮะ อ่ารูปนี้นะครับผมซึ่งอ่าเป็นโพสต์นะครับโพสต์ที่ อ่า BLACKPINK ว าย จี Thailand นะครับได้ทำการโพสต์ไว้อ่าก็โดยแคปชั่นว่ารูปเหล่านี้ลิซ่าเป็นคนถ่ายให้ค่ะแล้วที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นอ่าบรรดาคอมเมนต์นะครับว่าเออเนี่ยคอมเมนต์ชาว Blink ในเพจเนี่ยพูดว่ายังไงกันบ้างนะฮะ นี่ครับรูปนี้ครับอืมเป็นรูปที่หาดูยากเหมือนกันนะครับเป็นรูปที่เฮ้ยค่อนข้างจะส่วนตัวเลยนะเออนั่นแหละ ก็ไอ เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่านคอมเมนต์ของชาว Blink ในเพจใน Facebook ว่าเขาพูดคุยยังไงกันบ้างเพื่อให้ชาว Blink ใน YouTube อย่างเราๆที่กำลังฟังกันอยู่เนี่ยได้รับทราบนะครับ แล้วถ้าชาว Blink YouTube เนี่ยคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะก็มีคนบอกว่าประกาศความเป็นเจ้าของเบาๆเหมือนรู้ว่าเรือเจนลิสเร่งเครื่องแรงไปอะไรแบบนี้ มีคนบอกว่าเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นแฟนกันแซงมาทวงตำแหน่งดูออกอะไรแบบนี้เนาะไปถ่ายเจนนี่บ้างก็ได้นะเออ ฉันจะเป็นคนอยู่ข้างๆเธอเองนี่ ชอบคู่นี้ลิศแซงเออไม่ต้องพูดเยอะห้าห้าห้าแบบนี้เขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับถ้าใครที่กำลังฟังอยู่ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้มาคุยข่าวบันเทิงกันในไลฟ์สดของนักข่าวอินดี้นะครับนั่นก็คือไลฟ์นี้เลยนะครับ ซึ่งนักข่าวอินดี้ก็จะไลฟ์ตลอดเลยนะครับก็ให้น้องๆได้มาพูดมาคุยกันแบบนี้นะฮะนี่ฮะ ก็นี้เป็นสดๆเลยนะครับเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้เลยนะอ่าแล้วก็จะผมจะทิ้งลิงก์ไลฟ์สดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็จะทิ้งลิงก์ไลฟ์สดไว้ในตรงคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ได้เลยนะอ่ะสุดท้ายนี้ครับขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ก็ขอเอ่อนำเสนอรูปภาพน่ารักน่ารักรูปภาพที่ค่อนข้างจะส่วนตัวนี่ประมาณนี้เออ ค่อนข้างที่จะเฮ้ยต้องเป็นบิงตัวยงเท่านั้นถึงจะได้มีโอกาสเห็นอะไรแบบนี้นะอ่ะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปก่อนจากกันอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นักข่าวอินดี้คนนี้ด้วยนะครับลาไปก่อน กู๊ดบายสวัสดีครับ